สิ่งที่เราเห็นตรงหน้ามันเกิดผัสสะกระทบ คือโลกภายนอก รูปนี้กระทบกับโลกภายในคือตาเรา เมื่อกระทบเสร็จปุ๊บจะมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ การปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับอุปนิสัยเดิมๆที่เราเคยปรุงแต่งมาแล้วด้วย ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธ เวลาเราเห็นอะไรต่างๆ เรามักก็จะไปทางโกรธ ไปทางผลักไสไปทางหงุดหงิด ไปทางพยาบาทโวยวาย ตาเรามีระยะการมองเห็นที่แคบมาก คือเห็นแค่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ทีนี้มนุษย์ไม่มีทางมองเห็นอะไรเหนือม่วง เหนือม่วงเรียกว่าอัลตราไวโอเลตสัตว์ที่เห็นคือเหยี่ยว และมนุษย์ไม่มีทางเห็นอะไรที่ต่ำกว่าสีแดง เขาเรียกว่าอินฟราเรด ค้างคาวเนี่ยเห็นแสงอินฟราเรด ทีนี้มนุษย์มองไม่เห็น ระยะการมองเห็นที่ดวงตาของเราเลยแค่นี้ค่ะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง และไม่ใช่แค่นั้น ดวงตาเราเวลาเรามองไปข้างหน้าค่ะ เขาเรียกว่า visual field หรือว่าเราจะมีลานสายตาอยู่ หมายความว่าด้านขวาแม่ชีจะมองไม่เห็น ด้านซ้ายแม่ชีจะมองไม่เห็น เขาเรียกว่าเป็นจุดบอดของลานสายตา แม่ชีจะมองเห็นซ้ายขวาได้ก็ต่อเมื่อแม่ชีกรอกตาไปใช่ไหมคะ หรือไม่ก็บิดมองไปทางซ้ายไม่ถึงจะเห็นว่าซ้ายมือมีอะไร ขวามือมีอะไร ทีเนี้ยในเมื่อมนุษย์เนี่ยมีการมองเห็นแค่กรอบที่อยู่ด้านหน้า ด้านบนด้านล่างนิดหน่อยเท่านั้นใช่ไหมคะ ซ้ายขวาสมองเลยปรุงแต่งขึ้นเอง เราปรุงแต่งโลกเราขึ้นเอง ถามว่าเราปรุงแต่งทำไม เขาบอกว่าเพื่อที่เราจะได้เอาตัวรอดได้จากโลกใบนี้ไง ถ้าสมมติว่าเรามองไม่เห็นแล้วเราปรุงแต่งไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรอะค่ะ ถ้าข้างๆเป็นบ่อน้ำมีจระเข้อยู่ทำไง ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ซ้ายขวาเรามองไม่เห็นสมองเราจะสร้างโลกว่าข้างๆจะเป็นจระเข้นะ ข้างๆจะเป็นเสือสิงโตนะ เราจะได้เอาตัวรอดได้จากพยานอันตราย ดังนั้นจริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์ที่สมองปรุงแต่งหนักมากนะคะ อันดับแรกเลยเราปรุงแต่งไม่เหมือนกัน จากที่จิตเรากินอะไรไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เราติดนิสัยอารมณ์อะไรไว้ ชาตินี้เราก็จะมักจะปรุงแต่งหรือมีอารมณ์แบบนี้เมื่อเห็นสิ่งสิ่งนี้ แล้วดวงตาเราก็เป็นอวัยวะที่เชื่อถือไม่ได้มากขนาดนั้น อวัยวะดวงตาเราไม่ได้มองเห็นได้เฉียบคม และมองเห็นได้กว้างไกลขนาดนั้น ดร.แฟรงค์ เวอร์บลินนะคะ เขาค้นพบว่ามนุษย์มองเห็นอะไรแค่เบลอๆแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่เข้ามาในสมองอะค่ะ ผ่านเซลล์ประสาทที่เรามองเห็นจากสายตาเราเนี้ยเป็นแค่สิ่งเบลอๆแบบนี้เท่านั้นเอง ที่เหลือเราปรุงแต่งเองนะคะ ให้เราเห็นความคมชัดเห็นอะไรขึ้น ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมตอนปฏิบัติต้องหลับตา ไม่งั้นเราจะปรุงแต่งเยอะจากภาพที่เรามองเห็นแค่เล็กน้อยแล้วก็นิดเดียวเท่านั้น รูปกระทบตามีอิทธิพลมากนะคะ กำลังวางจิตอยู่บ้าน ใช่ไหมคะ ลืมตาปุ๊บกระเด็นไปอยู่กับระฆังแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มันกระเด็นอย่างนั้นเลยนะคะ